พวกมันรู้ได้ยังไงว่าพระอยู่ที่นี่
พลังพุทธคุณ จะดึงดูดผู้มีวิชาอาคมเข้ามาครับเสีย
มีวิธีแก้ไหม
เสียไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะทำกล่องมหาเวทแล้วก็ลงอาคมมาไว้ใส่หลวงพ่อพญาไฟ ช่วยไม่ให้คนที่มีอาคมสัมผัสถึงหลวงพ่อพญาไฟได้
เอ็งเป็นใครวะ เข้ามาได้ยังไง ออกไปซะ บอกให้ออกไปไง เฮ้ย
ที่นี่ไม่ใช่สนามมวย ถ้าอยากจะออกแรงนะ โน่น ไปซัดกับเปตอฟโน่น
เธอเป็นใคร
ลูกสาวอัวเอง อาหง กลับมาแล้วเหรอลูก เที่ยวสนุกไหม
ก็กันงานนะเตี่ย
พวกลือมีเรื่องอะไรกัน
ไม่มีอะไรหรอกครับเสีย ก็แค่คุยกัน เสียจะรับไอ้นี่มาทำงานเลยครับ เพิ่งเจอกันเองนะครับเสีย มันจะไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไว้ใจได้ไม่ได้ ก็ต้องดูกันต่อไป ว่าแต่เสือหานเถอะจะอยู่ทำงานกับอ้วหรือเปล่า
ถ้าผมไม่อยู่ ก็คงไม่มาที่นี่หรอกครับเสีย
ทำไมเตี่ยชอบเลี้ยงแต่โจร
อาหง เลือผู้สีสัว พ่อเลี้ยงแต่คนดีมีฝีมือ ไม่ใช่โจรซะหน่อย วันนี้วันดี ว่าได้คนมีฝีมือมาอยู่รวมกัน
แต่ผมไม่รับมันเป็นลูกน้องนะครับเสีย
ข้าก็ไม่ได้จะมาเป็นลูกน้องเอ็งสักหน่อย
เสือหาน ไปดูแลซุ้มมือปืนแล้วก็ดูแลบ่อน ส่วนเลืออากด ไปดูแลภัตตาคาร เพราะที่นั่น ต้องการคนคุ้มกันเพิ่ม
ได้ครับเสี่ย
bugaboo inter